เรื่องต่อไปที่มารออยู่ครับ อย่างที่บอกเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ไปที่ภาคอีสานกันบ้าง ผ่านมา 10 ปีครับ ตั้ม I am single มากับเรื่องที่มีชื่อว่า คนมีของครับ สวัสดีครับตั้ม
สวัสดีครับคุณตั้น
เรื่องนี้ครับตั้มเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตั้มเอง
ครับผม
ที่ภาคอีสานบอกจังหวัดได้ไหม
ครับผม บอกไม่ได้ครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดพูดไปเนี่ย ตัวครอบครัวเขาจะรู้
หรอ
ประมาณนั้นครับ
อ๋องั้นยกไว้
แล้วก็
ไม่ซักเยอะ
หมู่บ้านเนี่ยเคยออกรายการไอทีวีหรือช่อง11เนี่ยครับที่ว่าปอบลงทั้งหมู่บ้านนะครับ
อ๋อพอจะคุ้นๆนะ อ๋
ครับ
อคือข่าวเนี้ยไม่นานถูกป่ะ
อุ้ยหมู่บ้านนั้นที่น่าจะเรื่องผ่านมาผมแก้เวลานิดนึงน่าจะ24-25 ปีนะครับ
โอ้โห24 25 ปี
ใช่ครับใช่ครับ
งั้น ก็ทันแหละยุค ITV อ่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้น่าสนใจ
จำไม่ได้ว่า 11หรือไอทีวีเนี่ยที่เขามาออกข่าวเลยครับตอนนั้นนะคนตายทั้ง
น่าจะ ITV อารมณ์น่าจะ ITV ตอนนั้นข่าวใส่เนี่ย
ใช่ครับตาย ตายเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับประมาณมีคนอยู่500ตายไปสัก100 กว่าคนมั้งครับ
โอ้โหน่าสนใจเลยอะจั่วมาก็ขนลุกแล้ว
แต่เอา
งั้นว่ามาเลย
ไว้เรื่อ งต่อไปเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันมันจะคาบกันนะครับ
ได้ ครับคนมีของครับตั้มจัดมาเลย
ครับผม
เป็นยังไงครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยก็คือว่าผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งเป็นเพื่อนในเรียนรุ่นเดียวกันเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเนี่ยประมาณ
ครับ
4-5 คนนี่แหละ ก็จะสนิทกันแล้วก็จะไปเที่ยวที่บ้านกันบ่อย แล้วอยู่วันหนึ่งอ่ะคือหลังจากที่เราจบ ตอนม.3 จบม.3 เสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันไปแล้วคนนึงก็ทำงานคนนึงก็เรียนอยู่ ซึ่งผมเรียนต่อม.4 แล้วก็ผมก็ ออกม.4 แล้วก็กลับมาเรียนม.4 ใหม่เพื่อนจะอยู่ม.5
อืม
แล้วทีนี้ เพื่อนเนี่ยผมจะไปเที่ยวที่บ้านเขาบ่อยแล้วก็ไปเจอกับพ่อเขาบ่อยก็เห็นพ่อเขาก็เป็นคนธรรมดาปกติ แล้วทีนี้อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยหมู่บ้านของเขาเนี่ย ซึ่งเคยที่ผมเล่าฟังว่าออกอากาศเนี่ยว่ามีปอบลงมีอะไรลงเนี่ยแล้วบ้านของเขาเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวที่ไม่เป็นไร คือคนในบ้านไม่โดนผีเข้าไม่โดนผีฆ่าจนตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งบ้านหลังอื่นๆเนี่ยเขาจะใช้ใบหนาด เขาจะใช้พวกหนามพวกอะไรเงี้ยมากัน หนามไผ่ใบหนาดอะไรเงี้ยครับ เพื่อป้องกันผีหลายๆอย่างผีหลายๆแบบในตอนนั้นที่ผีลงบ้านเขา
ครับ อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นหนามก็จะเป็นพวกกระสงกระสืออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ครับมันมีทั้งผีป่าผีปอบผีกระสือครับแต่ก่อนอ่ะ
อืม ครับ
ที่มาบุกบ้านเขาแล้วทีนี้ พอเรื่องนั้นจบไปเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วคนที่หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยมีคนเขาเอาคนในหมู่บ้านไปเผา อารมณ์ว่าคนในหมู่บ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเผาแบบกองฟอนใช่ไหมครับ
ครับ
เอาไม้วางวางวางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเผาเสร็จปุ๊บคนก็เห็นว่าเอ้ยเขี่ยตัวเขี่ยอะไรใส่ไฟหมดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็จะกลับกัน
อา
กลับบ้านกันหมด แล้วอยู่ๆนะครับ มีญาติคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปกินข้าวกินแล้วก็กลับมาเฝ้ากองฟอน เสร็จแล้วปุ๊บนี่เขาเห็นพ่อของเพื่อนผมเนี่ย เดินมาที่กองฟอนซึ่งเขาคิดว่าคนไปหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันช่วง 5-6 โมงเย็นโค้เพลอย่างเงี้ยจะไม่มีใครมาเฝ้า เขาคิดว่าคงไหม้หมดแล้วแต่จะมีญาติเขาจะออกมาดูบ้างแวบๆแล้วเห็นพ่อของเพื่อนผมเนี่ย เอาไม้ยาวๆประมาณแขนนึงครับ
อา
ไปนั่งข้างๆกองฟอนผม คนเขาคิดว่าอ๋อคงจะเขี่ยเอาเนื้อที่แขนเนี่ยเข้าไปในกองฟอนให้ไหม้ให้หมด
ครับ
แต่ไม่ใช่ครับ เขี่ยเอาเนื้อแขนที่เหลืออยู่แขนท่อนเดียวกองฟอนที่ดำๆเนี่ยฮะ
อา
เขี่ยออกมา
อุ๊ย
เอามือเป่า เป่าให้เย็น แล้วแกก็กัดกินอย่างเงี้ยนะครับ กัดกินเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางคนที่เป็นญาติครับเขาก็มาเจอเขาก็มองเขาก็นั่งดูจนจบอะฮะ จนกัดจนฉีกกินแล้วก็ เห็นจนแบบว่าเห็นกัดกินเหลือแต่กระดูกครับ
เดี๋ยวคือไม่ได้กินแค่แบบว่ากัดพอเป็นพิธี แต่นี่คือแบบ
ไม่ครับ
นี่คือกินเอาอิ่มอะเออ
กินจนหมดเลยครับ ใช่ครับ แล้วทีนี้ญาติเขาน่ะ ก็เอาเรื่องเนี้ย ไปเล่าให้ญาติฟังนะคนเขาก็นิ่งกันก่อนเพราะว่าหลังจากที่เขากินเสร็จปุ๊บ เขาเอากระดูกครับโยนเข้ากองฟอน คือกินจนเหลือแต่กระดูกแบบเล็มหมดทุกซอกทุกมุมเลยฮะ จนเห็นกระดูกขาวโพลนเขาจนเขาตกใจเขาก็กลัว คือทั้งที่ไปกัน2 คน 3 คนนะฮะ เขาก็กลัวเขาบอกว่า ทำอะไรน่ะ แล้วทีนี้ผมเรียกเพื่อนผมว่าสาแล้วกันนะครับ
ครับ
พ่อของสาเนี่ย เขาก็ตกใจเขาก็วิ่งเข้าในหมู่บ้าน แล้วทีนี้ทางญาติเนี่ย เขาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านบอกว่า พ่อของสาเนี่ย ไปเขี่ยเอาเนื้อออกมากิน เอาเนื้อของศพที่เป็นแขนท่อนเดียวครับ
อา
ซึ่งมันเป็นป่าช้าที่แบบว่าเนื้อที่มันก็ประมาณ 2-3 ไร่ฮะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เอามาขึ้นถ้าคนอีสานก็จะเรียกว่าเอามาขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเอามาคุยเรื่องความกันว่าเป็นอะไรยังไง แล้วทีนี้เขามาสืบสาวราวเรื่องเขาก็ถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นอ๋อเขาบอกว่าแขนถ้าไม่ไหม้ แสดงว่าเป็นคนที่มีวิชามีของต้องเอามากินเพื่อจะเสริมวิชาตัวเอง
อืม
แต่คนที่เป็นญาติครับเขาท้วงติงขึ้นมาเลยว่า แขนนั้นอยู่ในกองไฟ พ่อของสาเนี่ยเป็นคนเอาไม้เขี่ยออกมาแล้วมากัดกินเลย โดยที่ไม่ได้ทำว่ามีว่าแขนเนี่ย
คือ
ไม่ได้อยู่นอกกองไฟเลยหรือว่าอยู่กลางกองไฟแล้วไม่ไหม้เพราะทุกส่วนไหม้หมด
เออ คือมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันยังไม่ได้ไฟยังไม่ได้มอด มันอาจจะยังลามไม่เต็มที่
ใช่ครับไฟ ใช่ครับ
เออ
มันเป็นถ่านแดงๆกองใหญ่ๆอ่ะคือแขนท่อนเดียวถ้าเขี่ยเข้าไปมันก็ไหม้ก็เลยเดี๋ยวก็หมดแล้ว
อืมอืมอืม ใช่
แต่อันนี้เขาเขี่ยออกมากินเห็นๆเลย พอเรื่องถึง ทางญาติเขาทวงติงใจนี้ปุ๊บ แล้วคนในหมู่บ้านเขาก็เลยมาคิดว่า ทำไมบ้านหลังเนี้ย ตอนที่เขาไล่ผีไล่ปอบไล่กระสือกันอ่ะ ไล่ผีป่ากันอ่ะถึงไม่มีใบหนาด ไม่มีสายสิญจน์ เขานึกว่าเป็นคนที่มีวิชา พอเขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาคิดว่าเป็นปอบ ใช่ไหมครับ
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยเพราะว่าการที่เผาไม่ไหม้คือ กองฟอนทั้งกองฟอนจะต้องมอดหมดแล้วเหลือแต่เนื้อกองเดียวอันนั้นถึงจะเรียกว่าเผาไม่ไหม้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
พอเรื่องเนี้ย ทางคนในหมู่บ้านเขาไม่ยอมเพราะว่าเขาเพิ่งผ่านเรื่องปอบที่ว่าทั้งเรื่องผีในหมู่บ้านเขาหมดแล้วเนี่ย เขาก็ขับไล่ไปอยู่ที่ทุ่งนา ใช่ไหมครับ เขาไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านเลย
อืม
พอไล่ไปอยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วออกจากหมู่บ้านไปอยู่ทุ่งนาปุ๊บ แล้วลูกสาวเนี่ยไอ้สาเพื่อนผมเนี่ยจะต้องไปส่งข้าวส่งน้ำทุกวันใช่ไหมครับ
อืม
พอไปส่งข้าวได้ประมาณ3 วัน รู้สึกเริ่มมีอาการป่วย วันที่4ไปส่งวันที่5ไปส่งจนครบ7 วันครับ
ครับ
วันที่7เอาไปหาหมอหมอ ช็อกหมดสติแล้วพาไปหาหมอแล้วไปเสียที่โรงพยาบาล
เอา
พอลูกสาวเสีย เขาก็เอาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ พระนะครับมาทำงานทรงงานศพอะไรเงี้ยแล้วซึ่งมีพระป่าอยู่ลูกนึงซึ่งจะมีพระป่ามีพระบ้านใช่ไหมครับถ้าพระบ้านไม่พอก็จะเรียก ก็จะนิมนต์พระป่ามาสวดเพิ่มมาสวดช่วยกัน หลวงพ่อท่านบอกว่า โยมสาเนี่ยไปสบายนั่นแหละ อาจจะเป็นผูกกรรมมาก่อนกับพ่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อืม
ทางแม่เนี่ย โกรธมาก ที่รู้ว่าคนที่ ทำให้ลูกสาวตัวเองตายเนี่ยคือพ่อแท้ๆของตัวเอง หลวงพ่อท่านเลยบอกว่าเขาได้ กินลูกสาวตัวเองเนื่องจากว่าหากินใครไม่ได้ เพราะช่วงนั้นน่ะคนในละแวกนั้นน่ะเอาวัวเอาควายไปวัวควายก็ตายทีละตัวเขาจนเอา วัวควายเข้าหมู่บ้านเอาใบหนาดเอาสายสิญจน์มาล้อมกันวัวควายตัวเองครับ
อา
ซึ่งหากินใครไม่ได้ ก็กินลูกสาวตัวเองครับ จนเสียไปในอายุแค่16ย่าง17ปีครับ
กิน กินนี่คือกินวิญญาณ หรือกินข้างใน
กินข้างในครับกินข้างในกินแต่ว่ากินแล้วทีนี้หมอเขาเนี่ย
อืม อา
เขาไม่ได้ชันสูตรคือคนอีสานเนี่ยจะไม่ค่อยได้ชันสูตรคงแบบว่าไปหาหมอคงป่วยเป็นอะไรแบบว่าเห็นเป็นอาการแปลกๆหลายวัน
ครับ
แต่พอมารู้จากพระท่านได้พูดไว้ให้สบายใจพอเห็นแม่เขาแบบตกใจมากว่าลูกสาวเขาจะ16 17เองครับม .4 ม.5
อืม
ประมาณเนี้ย
ครับ
ซึ่ง เนื่องจากอย่างนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยทำการไล่ พ่อของสาเนี่ยออกจากหมู่บ้านไปเลยจนทุกวันนี้เขาไม่มีใครเห็นครับ เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ้อๆ ทีเนี้ย เท่ากับเขามี ลูกสาวคนเดียวเปล่า
มีน้องชายคนหนึ่งครับแต่คนที่เป็นลูกสาวเนี่ย คือปอบส่วนมากจะกินผู้หญิงซะส่วนมากถ้าเกิดว่าจิตอ่อนหรือว่าดวงถึงธาตุหรือว่า ธาตุอ่อนอะไรประมาณนี้ครับจะเข้าได้ง่ายกว่า
อืม เออตั้มขอเปลี่ยนชื่อเรื่องได้ไหม
ครับ ครับ
อยากได้ชื่อเรื่องแบบ เปิบศพเพราะมันที่อีสาน ได้ไหม
ครับผม
เออเปิบศพเลยอย่างนี้เลย
ครับ ครับได้ครับ
เออ คือ แล้วตอนเนี้ยคือช่วงที่บอกว่า พอกินเนื้อศพเสร็จเอาไป เรียกว่าอะไรอ่ะไปนั่งคุยกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านถูกไหม
ครับผม
แล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีใครยืนยันไหมว่าคุณพ่อคนเนี้ย
ให้ไปอยู่ทุ่งนา
เขาเป็นคนมีของจริงๆหรือเขาอาจจะเป็นคนวิกลจริตก็ได้
ไม่ครับเพราะว่า หลังจากที่เขาสืบสาวราวเรื่องไปเนี่ย
อืม
ว่า บ้านเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ใบหนาดไม่ได้ใช้สายสิญจน์อะไรกันเหมือนคนอื่นคนอื่นก็จะใช้สายสิญจน์ใช้ใบหนาดกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือบ้านหลังนี้ทำไมไม่ได้ใช้ใบหนาดไม่ใช้สายสิญจน์แล้วก็ผีอะไรก็ไม่รบกวนเลยแต่บ้านอื่นโดนทุกบ้านไม่เข้าบ้างไม่ ก็ไปหักคอไปกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือเอาง่ายๆว่าเหมือนเขาก็ ไม่ได้ป้องกันตัวเองอ่ะกลัวกลัวตัวเองเข้าไม่ได้กลัวเพื่อนตัวเองเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็คือว่าคนที่ เล่นของจนแบบว่าไม่สามารถที่จะรักษาตามกฎที่ครูบาอาจารย์เขาวางไว้อย่างเช่นห้ามลอดราวตากผ้าใช่ครับ
อืม ของเข้าตัว ครับ
ก็จะกลายเป็นปอบไปโดยปริยาย
อืม
คือเป็นของที่เขาใช้ทำมาหากินหมู่บ้านนี้ก็จะแบบว่า ทำมาหากินเกี่ยวกับการซื้อข้าวขายข้าวหรือไม่ก็ไปซื้อผ้าขายผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ประมาณเนี้ย มันมีหลายๆอย่างครับเพราะคนที่ซื้อข้าวเนี่ย
อ๋อ
จากไม่มีข้าวข้าวเต็มยุ้งก็มีครับอยู่ดีๆข้าวลอยมาเต็มยุ้งเลย
ฮะ หมายถึงว่าตัวเองรับซื้อข้าวแต่ไม่ได้มีใครเอาข้าวมาขายแต่อยู่ดี ข้าวเต็มยุ้งอย่างนี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่า คนรับซื้อข้าวขายข้าวเขาจะมีข้าวขายตลอดแต่ถ้าคนที่มีวิชาเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้วิชา ดึงข้าวมา
ขโมย
ดึงข้าวใช่ครับใช้วิชาดึงข้าวมาถือว่าเรียกง่ายๆว่าบ้านเราเรียกว่าขโมยฮะ คืออยู่ดีๆข้าวเหลืออยู่กระสอบเดียวปุ๊บ
อ่า
หันไม่ที่เต็มเล้าแล้ว
เหรอ
แต่ใช่ครับแต่กฎระเบียบข้อบังคับพวกนี้จะค่อนข้างเยอะห้ามกินเนื้องูเนื้อเสือเนื้อคน แต่ถ้าได้ผิดได้กินผิดกินเนื้อเสือเนื้อคนเนื้องูเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือของจะผิดครูบาอาจารย์
ใช่
ที่เขาสั่งห้ามกิน
อืม
นะครับ เขาก็เลยว่าเหมือนผิดไปแล้วหลายอย่างก็คือกินเนื้องูเนื้อ ไอ คือเนื้อเสือครับแต่ว่าถ้าเกิด มันจะเหมือนแมวครับเหมือนเป็นเสือ
เสือปลา
เขาเรียกเสือปลาครับผม
อ่าเอาเป็นเสือปลาตัวเล็กๆครับ
นั่นแหละครับเขาได้กินไปใช่ครับ
อืมอืมอืม
นั่นแหละครับเขาก็เลยว่าได้อะไรนะ ผิดวิชาเสร็จแล้วปุ๊บพอไป เห็นคนเผาปุ๊บแกก็จะไปจ้องเขาบอกว่าถามแกว่ากินมากี่คนแล้ว บอก 3 คน
อุ้ย อุ้ย
ครับ
คือไม่ได้ศพแรกด้วย
แกจะ ไม่ได้ศพแรกครับแกจะรอช่วงเวลาอย่างนี้แหละ
อ๋อก็คือช่วงที่ทุกคนกลับหมด
แกจะรอช่วงเวลาที่ ใช่ครับเผาเสร็จปุ๊บวางดอกจันอะไรนี้เผาไฟกำลังลุกไหม้แรงๆปุ๊บคนก็จะกลับหมดก่อน คนที่เป็นญาติก็คือจะยืนเฝ้าประมาณ10 นาที20 นาทีแล้วก็ไปกินข้าวกินปลาอะไรเสร็จก็มายืนเฝ้าจนกว่า เนื้อไหม้หมดหรือยังไม่ก็จะเขี่ยเข้าไปอีกอะไรเงี้ยก็จะกลับไปแป๊บเดียวไปกินข้าวครึ่งชั่วโมงก็จะกลับมาอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือรอเก็บอัฐิธาตุ
แต่พ่อสาเขากินเยอะ ใช่ครับเขารับสารภาพเลยว่าเขากินมา3
ครับ
คน แล้วก็ เขาก็ยอมรับแล้วก็ทางหมู่บ้านเขาไม่ยอมก็ต้องไล่ออกไปนอนที่ทุ่งนาครับ ซึ่งวัวควายเป็ดไก่ก็ละแวกนั้นก็ตายหมดก็จนต้องแบบว่าเอาเข้ามาไว้ในหมู่บ้านไม่เอาไปไว้นอกบ้านนะครับ
อืม เหรอ
คือละแวกบ้านเขานะครับคือโดนกินหมดแหละ โดนทุ่งนาเขาที่เขาไปอยู่ปุ๊บคนที่นอนเฝ้าทุ่งนาปุ๊บก็ อยู่ดีวัวควายครับ ล้มตายไปบ้างหรือไม่อยู่ดีก็กระโดดชนหัวชนคอกจนว่าคอกหักก็ต้อง วิ่งเตลิดไปตาม วัวควายกลับมาควายก็ไปนอนตายกลางทุ่งนาก็มีครับ มันมีหลายๆเหตุการณ์ที่รวมๆกันแล้วมันทำให้คนที่เขาว่าอยู่ในหมู่บ้านยอมรับพ่อของสาไม่ได้
อืม ก็คือน่าจะเป็นปอบแหละเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยอาจจะผิดวิชาใช่ครับ
อ๋ออาการเนี่ยน่าจะเป็นปอบ ครับ แล้วแต่ทีเนี้ยวิธีการก็คือไล่ออกจากหมู่บ้านไป แล้วเขาไม่ไปก่อความเดือดร้อนที่อื่นเลยเหรอ
คือพวกเนี้ยคือเราได้ด้วยความที่ว่าเป็น ไม่มีหลักฐานทางกฎหมายหรืออะไรที่จะสามารถจับได้ครับ แต่มันเป็นความเห็นของมติหมู่บ้านของ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ลูกบ้านนี่ครับ
ครับ
ถ้าไม่ไล่ออกไปก็คือจะต้องมีการแบบว่าทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเพราะไม่งั้นคนเขาก็กลัวจะกินลูกหลานเขาอย่างนี้ครับ
เพราะ
พอสุดท้ายไล่ออกไปแล้วก็กินลูกสาวตัวเอง
อืมอืม คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าไอ้คดีแบบเนี้ยนะคุยนิดเดียวสั้นๆ คือถ้าเกิดถึงขั้นแบบว่าไปเขี่ยศพ
ครับ
กินเนื้อศพแบบเนี้ย ถ้าปัจจุบันมันแจ้งความได้นะ
ครับ
มันนับว่าเป็น
ใช่ครับแต่
เป็นบุคคลที่แบบเหมือนวิกลจริตอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเรียกอะไรอ่ะเกรงจะก่อความเดือดร้อนวุ่นวายใช้คำเนี้ย เออหรือทำให้ ประชาชนหวาดกลัวใช้คำนี้ก็ได้อันเนี้ยแจ้งความได้
ใช่ครับ
โอ
แต่พี่ตั้นนึกย้อนไปเลยครับ
้ ใช่แต่มัน
เมื่อสมัยก่อนที่ทางยังเป็นลูกรัง
20กว่าปี
แล้วก็ตอนนั้นแรปเตอร์น่าจะอัลบั้มที่สอง
อืม อืม
วาร์ปบอยครับ
เออโหจำได้ด้วย ไม่รู้จักไม่รู้จักเออไม่รู้จักแรปเตอร์อะไรหรอก
อ๋อโอเคโอเคครับไม่รู้จัก
เออ ทีสเกิร์ตอัลบั้มแรกยังไม่ออกอะไรตอนนั้นอ่ะเออ
ใช่ครับ
<laughs> อย่ามาชวนคุยเรื่องนี้ อืมก็เนี่ยแต่สุดท้ายจะบอกว่าพอไล่เขาออกไปก็ไม่รู้ว่าเขาไปสร้างความเดือดร้อน หรือไปทำอะไรใครที่ไหนอีกหรือเปล่าไง
ใช่ครับ
อืม
คือการที่ว่าพอลูกสาวเขาตายเนี่ยคือทางเมียนี่ก็ไม่รับเลยไล่ผัวจากบ้านไปเลย
ครับ
ซึ่งทางหลวงพ่อท่าน ที่จะบอกไว้อยากแจ้งเตือนไว้ก็คือว่าเหมือนว่ากลัวว่าเหตุมันจะเกิดขึ้นบานปลายในอนาคตลูกสาวยังคิดได้แล้วคนอื่นจะเหลือ หรือยังไงก็เลยต้อง
ครับ
แบบเหมือนเตือนสติให้ แม่ของสาเนี่ยเขาทำใจให้ดีขึ้นแล้วก็ให้ตัดปัญหาโดยการที่ให้เขาเนี่ยต้องออกไป
อ๋อ ครับ
เขาต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งกำนันแล้วก็เพื่อที่จะขับไล่ออกไปอีกทีครับ
อืม ครับ ก็แต่หลังจากนั้นก็แก้ปัญหาได้ใช่ไหมก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์มีวัวควายหรือว่ามีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตอีกเนาะ
ไม่มีครับเพราะว่าช่วงที่เขาไล่ปอบทั้งหมู่บ้านตอนนั้นนะเขาก็แจ้งว่ามีคนในหมู่บ้านเป็นปอบ
ครับ
แต่เขาไม่สามารถหาได้ว่าใครแล้วคนที่เป็นหมอธรรมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเพราะว่า เรื่องไม่มีหลักฐานแล้วก็เป็นการกล่าวร้ายใส่ร้ายอะไรประมาณนี้ครับ
อืมโอเคก็
ครับผม
เป็นเขาเรียกอะไรเป็น ใช้คำว่าอะไรอ่ะเป็นกฎหมายจารีตเนาะของหมู่บ้านเขาละกัน
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
โอ้เรื่องในสมัยก่อนมัน
พูดง่ายๆก็ศาลเตี้ย
อืมในใช้คำว่าศาลเตี้ยมันดูแรงไปเอาเป็น เออเป็นจารีตจารีตแล้วกันกฎหมายจารีตแล้วกัน เออศาลเตี้ยเดี๋ยวมันดูเป็นลากไปแบบว่านะไปซ้อมอะไรอย่างงี้
โอเคครับ
โอ้ก็เรื่องสมัยก่อนเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่หาคำอธิบายไม่ได้ แล้วมันก็แปลกจริงๆนะ
ใช่ครับ
อืมอืม
คนเราไม่เจอกับตัวนี้จะไม่รู้ฮะแต่ถ้าคนที่เจอแล้วรู้เนี่ยบางคนที่เขาเล่าได้เป็นเล่าได้เป๊ะเนี่ยก็อาจจะแบบละเอียดคนอาจจะฟังเข้าใจง่ายแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเจอมาอาจจะแบบ
ใช่ถูกต้อง
เรายังไม่เป๊ะไม่เก่งอย่างเงี้ยยังไม่ชำนาญอย่างเงี้ย ก็จะมีประมาบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืมก็คือรุ่นเราอ่ะ
แต่คนที่เจอจริง
คือจะบอกว่ารุ่นเราอ่ะมันเคยฟังเสพข่าวแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะสมัยก่อนมันจะมีข่าวประเภทนี้เยอะ แล้วเวลา
ใช่ครับ
คือมันจะไม่เหมือนยุคนี้ที่เป็นโซเชียลคืออะไรก็แชร์อะไรก็แชร์สมัยเราข่าวไหนที่มันใหญ่จริงๆอ่ะมันถึงจะเป็นข่าว แล้วก็โอ้โหแล้วก็จะแบบเฮ้ยข่าวนี้แล้วเราก็จะดูกันเราก็จะรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ทีวีก็มีน้อยบ้านมากครับต่างจังหวัด
โอ้ ใช่ใช่โอ้ขอบคุณมากตั้มทำให้ย้อนกลับไปนึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนเลยอ่ะ
ครับผม
นะโอเคคุณตั้มรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับคุณตั้ม ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเช่นกันครับ